สวัสดีครับพี่น้องครับ ต้อนรับพี่น้องเข้าสู่บรรยากาศ รายการนายฮ้อยพาเลาะนะครับ วันนี้หาเลาะอีกแล้วครับมาเบิ่งงัวคุณพ่อนะครับ อีกหนึ่งคอกหนึ่งฟาร์มตามหมู่บ้านต่างๆ ซึ่งเป็นงัวบ้านๆนะครับ เลี้ยงเองบีดเองผสมเองนะครับมีงัวแฝดสวยๆแม่พันธุ์สวยๆอยู่นี่หลายตัวหลายบอกนะครับ เอาปุ่นคุณพ่อทักทายคุณพ่อก่อนสวัสดีครับคุณพ่อ
สวัสดีครับ
เอาคุณพ่อซื้อว่าหยัง
ชื่อว่ายาครับ
พญาย่าบ้านตำบลอำเภอครับ
บ้านโคกกว้างตำบลไผ่อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ครับ
นานยิ่งว่ายังตุ๋ยในคอกพ่อ
สิบเอ็ดตัวครับ
ปาดแม่กกแม่เข้าแม่นั่นบอก
ครับผม
โอ้แม่นี่บอกว่าที่ได้ลูกแฝด
ครับผม
ได้แฝดจะคู่ป่ะ
สามคู่สี่คู่แล้วครับ
สี่คู่แล้ว
ครับ
อยู่ในท้องตอนนี้ท้องป่ะ
ท้องครับ
ท้องตัวใดบัตรที่นี่
ท้องเทอร์โบครับ
ท้องเจ้าเทอร์โบ
ครับ
โอ้หนอกป่านงัวเถิกพี่น้องคุณมึงเนี่ยมึงเนี่ยปาดโถลูกเราอยู่ในนี่มีบ่นี่
ก็ลูกเพิ่นเบิดแล้วครับอยู่เนี่ย
แมนเบิดเอาผมเสียเบิ้งเด้อตัวอย่างแฝดแฝดคู่แรกยังยังตอนนี้ครับพี่น้องเป็นแฝดตัวเมียตัวเมียทั้งคู่
นั่นแหละยืนเฮี้ยงกันอยู่นั่นแหละ
ซื้อว่าซื้อ ซื้อว่าน้องหยังก็พ่อ
บัวเงินบัวทองครับ
น้องบัวเงินน้องบัวทองนี่สูงอยู่ประมาณร้อยเกือบร้อยสี่สิบห้าคู่นี้หันเส้นยักโตวะ
บัวครับบัว
อ๋ออ๋อบัวเงินบัวทองพุ่นละพี่น้องครับใหญ่ใหญ่เง่าพุ่นละหนาลึกนี่นี่นี่คู่กันนี่เห็นบ่นี่นี่นี่หัวโล้นทั้งคู่นะครับหัวโล้นทั้งคู่นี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 ่หัวโล้นทั้งคู่น้องบัวเงินกับน้องบัวทองให้เบิ่งชัดๆนี่คันพี่น้องอยากได้เอาไปแบ่งปันนี่ตัวนี้มีละมีราคาเปิดอยู่เนาะพ่อเนาะ
ครับไปคุยกับเจ้าของเขาโลดคุยกับเมีย
มีราคาในใจอยู่
คุยกับยายเลย
เจ้าของก็หมายถึงว่ายาย
ครับผม
เอานี่เพิ่นมีราคาเปิดในใจนี่ครับเป็นแฝดแฝดแฝดตัวเมียครับอายุตอนนี้สองปีกว่าพอนี่
ครับสองปีกว่าๆนี่แหละครับ
เป็นสัตว์ท่านเป็นยักเทื่อบ่
ขึ้นละครับ
อ๋อ
แต่ของบ่ทันได้เสื่องเอา
อืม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 เคยขึ้นหลายเทื่อแล้วเนาะ
ครับ
แต่เขาบ่ได้เซิ่งป๊าดพี่น้องครับเข้าใกล้ๆบ่เป็นตัวน้อยๆเด้พี่น้องครับพูดล่ะปัดโธลูกตัวใดก็พ่อ
ลูก
พอมันไหม
พอมันนั่น เค เอฟ เจ็ดสอง
เค เอฟ เจ็ดสอง ปัดโธบ่มีโตบ่มีตัวแบบอ่าบ่สมบูรณ์จักตัวเนาะ
ครับผม
สมบูรณ์ทั้งคู่พี่น้องครับเบิ่งเด้น้องบัวเงินกับน้องบัวทองพี่น้องอย่าได้คู่จังสิก็ได้พี่น้องเด้อนี่ราคาเพิ่นจะมีเปิดไปให้อยู่เป็นเป็นงัวคู่นี่ตัวนึงนี่ตัวนึงนี่สิสิเข้าขาดนะครับนี่เห็นบ่นี่ป๊าดเบิ่งความใหญ่พูดล่ะพูดล่ะเป็นงัวปล่อยคอกบ้านๆนะครับ
เห็นนะเพชร
บ้านนี้โตโตเถิกนี่เป็นน้องเป็นน้องของน้องบัวเงินบ่
ครับผม
โอ้ นี่
มาไหมลูกมาไหม
เทิก เทิกน้อยๆเดี๋ยวจักเดือนพอ
ใช่ครับ
แดงแดงเนี่ยเดี๋ยวจักเดือนนี่
ปีปลายๆนี่แหละครับ
ปีไปปลายเป็นลูกตัวไหน
ลูกฮุตตัน
ลูกเจ้าฮุตตันป้าดนี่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 พี่น้องครับลูกฮุตตัน
แปดคู่กันนะยืนเฮี้ยงกันอยู่นั่น
นี่นี่นี่ก็เป็นแฝดตัวผู้ตัวเมียก็เป็นลูกแม่เก้านั่นละ
ครับผม
เป็นน้องบัวเงินบัวทอง
ครับผม
โอ้เป็นงูแฝดเห็นบ่นั่น แฝดคู่กัน โอ้ เห็นบ่ตาสะอ่อนบ่พี่น้องว่า ปุ่น ปุ่น ปุ่นโอ้ย เอา เดี๋ยวแต่ท้ายรายการผมที่ปักเบอร์อีแม่ไว้ อ่าอีแม่นี่คือเจ้าของงัวอีพอคือผู้เลี้ยงงัว
<laughs>
<laughs> เอาสุดท้ายพี่น้องจังทักมาเด้อทักก่อนเด้อก่อนทักซ่า บ่ทันราคาหลักหมื่นนะครับพี่น้อง ส่วนหมื่นเท่าใดเฮาจังประสานงานโทรหากันนะครับพี่น้องครับนี่ นี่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  งัวงามพ่อใหญ่หยังก็พ่อ
พญายาครับ
พ่อใหญ่ย่าบ้านโคกสูง
บ้านโคกกว้างตำบลไผ่
เอ้ยโคก อันนี้ซื้อมาบ้านหยังนี่
บ้านโคกกว้างน้ำกันครับ
โคกกว้าง
ครับผม
โอ้ตำบลไผ่อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์พี่น้องครับเอ้าขอบคุณคุณพ่อได้หลายครับคุณพ่อครับ
ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ